โอเค สวัสดีฮะ เราก็มาอยู่กับเกม Dino-D day นะฮะ
For a special all-network broadcast, CBS World News takes you now to London.
เพลง โคตรคลาสสิกเลย เอาเป็นว่าเกมนี้ นะฮะ
And at the bay of the mouth of the Seine River and in the vicinity of Harfleur, near the tip of the Cotentin Peninsula.
เปิดให้ โหลด ในวันที่ เท่าไหร่วะ ไม่รู้นะฮะ แต่ว่ามัน เปิดให้โหลดฟรีใน
The Germans claim 6 divisions of parachute and airborne troops were landed at various inland points
ถึงวันที่ 1/1 นะ ฮะก็วันนี้ แหละ นะวันที่ 1 กุมภา
along this 100-mile stretch of coastline. Enemy dispatches make the usual propaganda claim that some of these elements were wiped out,
นะฮะเอาเป็นว่าเราจะ มาเล่นเกมกันเลยฮะ ฟินหา เซิร์ฟเวอร์ฮะ
but they admit heavy fighting by the airborne units is still in progress in some areas.
เซิร์ฟเวอร์ include no include flag
A late German broadcast admits further that reinforcements are still pouring in.
Base dinosaur เอา เป็นเราจะเล่นเซิร์ฟเวอร์คนเยอะๆ
Behind these successes,
เนาะนี่ฮะ
which were launched this morning,
เซิร์ฟนี้ฮะ เอาเป็น ถ้าเกมนี้มันหน้าตายังไง เราก็ไปชมกันในเกมเลยฮะ โอ้โห แล้วตัวไดโนเสาร์ฮะ น่ารักมากฮะ เอื้อ อย่าบอกนะว่าไอ้ตัวนี้ระเบิดตัว รู้งี้กูไม่เลือกมาหรอกนะฮะ <laughs> คือไดโนเสาร์ตัวนี้แม่ง มันต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เปิดตัวฮะ วิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ ยิงอยู่ไหนวะ นะฮะ ทีนี้เป็นมือ sniper ติดมืออะไรวะน่ะ ไม่ตาย มันอยู่นอกแคมป์เหรอหรือว่าไง เงียบฮะเงียบฮะเราเป็นมือ snipe ฮะ แต่ต้องเงียบ มีเพื่อนอะไรสักตัว กลัวเพื่อนวะ อ้าว โอเคฮะ ฝ่ายนู้นเขาเปลี่ยนเป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่าฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไปลุยได้เราก็ไปลุย ชิบ โดดได้2 step ฮะที่เกมสายนี้มาอีกแล้ว มือสไนนะจ๊ะมือสไนนะจ๊ะแหม บอกเลยนะฮะคิด โอ้ยคิดโอ้ฝากด้วยเพื่อนฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย โอ้ ไม่รัวเลยอ่ะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ฮะ โอ้โห
Kraut.
อย่า ฆ่าแพะแล้วมันมีประโยชน์ ไฟเวนฮอ
Nazis.
ใครยิง วะ
I never get tired of shooting these guys.
โอ้โหฮะยิงแต่
Another nut.
เรื่องซุ่มฮะผมก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน เออ มันซุ่มกว่าวะ <laughs> มันซุ่มกว่าฮะ ทำไมผมรู้สึกว่าตัวผมมันกว่าเลยว่าหรือผมกากเอง ตายด้วยตายด้วยตายด้วย <laughs> ไอตัวอย่างเงี้ยที่ต้องการ รัวรัว อะไรอะไร จากบ้านออกมาดิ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  อ้าวกระสุนหมดฮะกลับบ้านฮะ กลับบ้านได้ด่วนเลยฮะ โคตรป๊อตเลยฮะตัวนี้ กระสุนหมดเราไม่ทำอะไรฮะเรากลับบ้านฮะ โอ้แต่ได้คิว9ตัว หมั่นไส้ว่ะแพะมันมีไว้ทำไมยังหนาวะเนี่ย กล่องกระสุนแล้วล่ะ ไม่เอานะ ไม่เอานะอยู่ทีมแดงไม่มีกล่องเก็บกระสุนเนี่ยนะ ตาจะแตกในเอาไม่เอาไม่เอาอยู่ไหนกล่องเก็บกระสุน มีกล่องเลือดไม่ต้องการอยากได้กล่องกระสุน อยากได้กล่องกระสุนฮะ เอาจริงๆอารมณ์เกมนี้ผมว่า PB ชัดๆอ่ะ มีกระสุนอยู่50นัดแล้วฮะ โอเคทีนี้ก็พร้อมบุก และแบบนี้มันเกือบสยองด้วยเดี๋ยวขอเร่งแสงแป๊บนึงฮะโอเค ทีมผมฮะได้คิวรัวๆฮะเป็นไง ทีมแดงอะโกงแล้วฮะแต่ว่าทีมน้ำเงินอะจะ damage ผมว่า damage เขาเยอะกว่านะทีมน้ำเงิน อ๋อนี่ไงทางขึ้นหลงทางอยู่ตั้งนาน อ้าว ห้ามเราขึ้น โอ้วิ่งมาตั้งไกล ชิป เกิดถูกที่ถูกเวลาซะด้วย เอาเหรอไอ้หนูเอาเหรอเอาเหรอ รู้สึกว่าจะยิงไม่ทะลุตูดอะ เอาเลยเอามาเลยเอามาเลยออกมาคุยกันหน่อยออกมาคุยกันหน่อยออกมาคุยกันหน่อยออกมาคุยกัน Already here we go here we go ตาย ออกมาแล้ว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  เออ ชอบฮะชอบฮะเกมนี้ก็ถือว่าสนุกดีอยู่ฮะ
Achtung! Halt!
เซมิเจ็ต กด S พัน กดตัวไหนนะ อ๋อ อืม ผมนี่งาบแพ้มาเลย แบะ อ้าวชนะแล้ว เอามาเอาไป ต่อไปฮะเราจะเล่นเป็นอยู่บ้าง
And Bob's your uncle.
รักษาฮะต้องรีบไปรักษาฮะ เฮ้ย ออกไป ระเบิดนิ้ว อุ้ยอุ้ยโดนไหมฮะโดนไหม ไม่ใช่โดนไหมฮะเป็นเขตฮิวของเราฮะ
The Statue of Liberty is kaputt.
เลือดเต็มที เลือดเต็มนะฮะ เปลี่ยนฝ่ายแล้วฮะ รู้สึกว่าเราจะกลับมาเป็น
Good show.
ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยทีมเนี้ยนะฮะ มาเป็นทีมน้ำเงิน ช่วงเวลาเปลี่ยนฝ่ายผมไม่ค่อยชอบเลย คือเราจะกากลงฮะ เลือดเลือดเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ โอ้โห
Hey, Amerikaner!
อะไรอ่ะที่โกงอ่ะเข้าเลยอ่ะ ฝ่ายนู้นเขาไดโนเสาร์เยอะกว่าจริงๆนะ เราก็ต้องเป็นไดโนเสาร์ฮะไดโนเสาร์ถึกกว่าเยอะ เกมนี้ โอ้โห ยิงโคตรแรง
Hands up!
นี้เนี่ยบอกเลยว่า โอ้โห ต้องคุมฮะเล็งตัวไกลก่อน คลาส โลน่า
Boo.
อะไรอะไรอะไรคุมกล่องอยู่ผมคุมกล่องอยู่ ไป เยื่อ เข้าบ้านไม่ได้กลับ ปิดแล้วน้อง ชนะไหม ชนะฮะ ยังไม่ทำอะไรช่วยเพื่อนเลย ได้ตาหนึ่งก็ได้ อื้อหือ ทำไมทีมนั้นมันโหดจังเลยวะ ตัวนี้บ้างไม่เคยเล่นเลย คนปืนไฟ ไอโรแมนเซอร์ เกอร์โจ ไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่า ใจเย็นไว้ลูกใจเย็นไว้เรายังไม่ตายลูกเรายังไม่ตายเรายังไม่ตาย อะไรวะ
Hey, Amerikaner!
You like our little games, yeah?
พอ